โอเค ยายอังคณาก็เรื่องยายอังคณายังไงนะฮะยายอังคณานะ
คือไปเปิดเสียงอย่างนี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขานะคะ
ค่ะ
ไม่ควรทำละค่ะทำให้ประเทศเราดูตกต่ำนะคะ
ค่ะ อังคณาคนไหนนะคะอังคณาอะไร
นีรภัยจิตนะคะท่านสมาชิกวุฒิสภานะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะตอนนี้ยังเป็นอะไรอยู่แล้ว
เป็นสวค่ะ
ยังเป็นอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ายังเป็นอยู่เหรอคะ
ก่อนหน้านั้นเป็นสวแต่งตั้งใช่ไหมฮะรอบนี้ก็ผ่านการเลือกค่ะ
อ่า อู้ตายแล้วค่ะ
ได้รับเลือกจากผู้สมัครสวด้วยกันแล้วก็เป็นสว
อู้ทำไมได้เป็นทุกเมื่อทุกยามอย่างนั้นนะคะ
ผมเป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ
อีเจ๊จริงๆแล้วเนี่ยนะฉันคิดว่าถ้าเกิดเธออยากจะเสือกในเรื่องอะไรประเภทอย่างนี้นะอยากจะหาเรื่องอยากจะเนี่ยเนื้อดิฉันว่านะจริงๆแล้วนะคะท่านสมาชิกสภาท่านนี้นะคะควรจะไปหาดีกว่าว่าผัวตัวเองเนี่ยนะคะโดนอุ้มไปหายไปตั้งแต่สมัยนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณแซ่อวยอ่ะ
เขากลับมาแล้วถามเขาสิ
มึงไม่ถามเขาละคะแล้วก็ลูกเขามาเป็นนายกอยู่ตั้งปี2 ปีทำไมไปถามเขาละคะว่าผัวเธอหายไปไหน
ไปเยี่ยมเขาที่คุกแล้วถามซะ
นั่นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ดราม่าดังขึ้นมาเพราะว่าเรื่องผัวตายแล้วก็ผัวฉันหายดราม่าอยู่แค่ปีเดียวค่ะหลังจากนั้นมึงก็ไม่ดราม่าอีกเลยและจากนั้นมาเป็นสมาชิกสภามาเป็นสมาชิกสวนะคะผัวเนี่ยนะคะโดนอุ้มหายไปเนี่ยด้วยการที่ว่าไปเป็นทนายให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นควรจะหาต้นตอให้เจอนะคะว่าผัวคุณหายไปไหนและขณะเดียวกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีในยุคที่ผัวคุณหายคือทักษิณแซ่อวยทำไมถึงนะคะพอมาได้ดิบได้ดีนะคะปรากฏว่าลืมถิ่นที่มาลืมเรื่องดราม่าต่างๆซะละคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเสือกเรื่องของบ้านหนองจานเนี่ยไปเสือกก่อนดีกว่าว่าผัวตัวเองเนี่ยหายไปไหนความยุติธรรมต้องมีในโลกนี้ค่ะ
นะ ประเด็นถัดมาจะเป็นนักสิทธิมนุษยชนก็ได้แต่สติต้องมีว่าหนองจานหนองยะแก้วเป็นดินแดนของประเทศไทย
และขณะเดียวกันมนุษยธรรมมนุษยชนเนี่ยนะคะมันจะต้องนึกถึงมนุษยชนในประเทศไทยของตัวเองด้วยค่ะตอนสมัยที่เด็ก8
ใช่
ขวบของเราเสียชีวิตเพราะว่าลูกละบุ้ยของไอ้ประเทศกัมพูชาทำไมเจ๊เงียบล่ะคะและทำไมตอนที่ทหารขาด้วนเนี่ยทำไมเธอถึงเงียบปากล่ะคะและทำไมตอนที่ทหารตุยไปเนี่ยทั้งหมด16 ศพทำไมถึงเงียบปากล่ะคะและทำไมประชาชนตุยไปเนี่ยไม่ว่าจะโรงพยาบาลโดนละบุ้ยไปเนี่ยทำไมเธอถึงเงียบปากล่ะคะและทำไมเนี่ยเมื่อประชาชนเราเนี่ยกำลังลุกขึ้นมาปกป้องดินแดนทำไมถึงเงียบล่ะคะปราสาทตาควายเสียให้เขาไปทำไมถึงเงียบล่ะคะแล้วก็บ้านหนองจานบ้านหนองจีต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะคะเราโดนเขารุกรานเข้ามาทำไมท่านถึงเงียบล่ะคะอายุเท่าไหร่ละเจ๊อะทำไมถึงเงียบล่ะคะและที่กัมพูชาเนี่ยมันแค่เสียงหมาหอนทะลุเข้าไปในแก้วหูมันนิดเดียวอะทำไมเจ๊ไปปกป้องชาวกัมพูชาทำไมไม่รู้จักปกป้องประชาชนชาวไทย
คือคนที่คุณอังคณาควรจะเรียกร้องเรื่องสิทธิมนุษยชนที่สุดคือฮุนเซน ฮุนเซนซึ่งส่งทหารมาตายศพเน่าไม่เก็บ ฮุนเซนซึ่งทำให้เกิดการยิงเข้ามาในโรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อแล้วคนไทยตายเข้าใจไหมคนไทยตายเข้าใจไหมจ๊ะบ้านหนองจานมันเขตประเทศไทยเข้าใจไหมจ๊ะจะเปิดหนังกี่เรื่องโต้รุ่งกี่คืนก็เรื่องของประเทศไทยใครหนวกหูก็ให้มันกลับบ้านมันไปนี่มันบ้านของประเทศไทยเข้าใจไหมจ๊ะถ้าจะเรียกร้องบอกไอ้ฮุนเซนมึงจัดหาที่อยู่ให้คนเหล่านี้แล้วอพยพเขาออกไป เอาเขาออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง ให้ประชาชนเหล่านี้อยู่อย่างมีความสุขมีอาชีพการงาน แล้วคนที่มึงเรียกกลับไปตกงานมึงรับผิดชอบก่อน มึงหยุดใจดำอำมหิตกับพลเมืองกัมพูชาได้แล้ว ไอ้ฮุนเซนกูเป็นสวกูขอเรียกร้องอย่างนี้เข้าใจไหม นี่คือสิ่งที่อังคณาจะต้องมุ่งไปในฐานะนักสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่เอะอะเอะอะก็โกรธประเทศไทย บอกประเทศไทยว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ โดยที่คนเขาสงสัยว่าเจ๊ยังเป็นคนไทยอยู่ไหม ความสำนึกของเจ๊มันงอกมาจากคำว่าฉันเป็นสวของประเทศไทยหรือไม่
อืม อันนี้คือพลังโกโก้นะคะ
ฮะ
พลังโกโก้เต็มๆเลยนะ
ดีด อันนี้ไม่ได้หิวนะฮะโกโก้ช่วยให้ไม่หิวฮะ
<laughs> พลัง ค่ะ ค่ะ
อันนี้โกรธฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม
แยกไม่ออกหรอว่านี่ดินแดนไทยนี่คนไทยผลกระทบต่อคนไทยต้นตอแห่งการกระทำคือการบัญชาการของกัมพูชาเราไม่โทษหรอกชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อยอ่ะเขาไม่มีทางเลือกแต่คุณเป็นถึงสวอ่ะสวเนี่ยก็สมาชิกวุฒิสภาวุฒิทางปัญญาของคุณต้องมากพอที่จะแยกแยะได้ว่าการกระทำนี้คือมาตรการทางจิตวิทยาเพื่อกดดันให้เขาออกจากพื้นที่ของประเทศไทยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ฮุนเซนทำยิงระเบิดเข้ามาชาวบ้านเจ็บชาวบ้านตายหลานคนหนึ่งตายยายอาภาคคนหนูเช็ดเลือดแล้วสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตาในคุณอังคณา
อืม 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 อืม
คุณงงอะไรวะ
อืม
คุณงงอะไรว่าเส้นเขตแดนเป็นยังไงหนองจานเนี่ยคุณแก่พอที่จะรู้แล้วว่ามันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเปิดค่ายผู้อพยพคุณแก่ยิ่งกว่าหนังสารคดีที่เขาฉายให้คนกัมพูชาดูโต้รุ่งอีกความแก่ของคุณไม่ช่วยอะไรเลยเหรอความแก่ของคุณไม่ทำให้ความทรงจำมันแม่นยำและการเรียกร้องมันเด็ดขาดยุติธรรมกับคนไทยกับประเทศไทยบ้างเลยเหรอคุณอังคณา
อืม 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 อืม
อร่อย
กินโกโก้ ชนแก้ว
ชน